วิธีมัด วิธีต่อด้ายมัดด้ายนะคะ มัดด้ายหรือว่ามัดไหมก็ได้นะคะ ถ้า ถ้าด้ายขาดไหมขาดในการต่ำหูกหรือว่าในการ เฮ็ดหยังก็สร้างในการต่ำหูกเนาะ นี่คือวิธี เอ่อ เขาเอิ้นต่อเงื่อนปลาดุกนะคะ ต่อหนวดปลาดุกเนาะ นี่เอาเส้นนี้มา เอาเส้นนี้วางทับนะคะ เส้นนี้วางทับ แล้วก็เกี่ยวไป เกี่ยวมันอยู่ในลักษณะนี้นะคะ เกี่ยวนิ้วโป้เนาะ แล้วก็ เอาเส้นนี้ทับ ทับเส้นนี้ไว้ แล้วก็หักส่วนนี้ หักส่วนนี้เข้ามา หักเส้นนี้นะคะ หักส่วนนี้ นี่ จะเห็นเป็นเงาเงาอยู่นี่ แล้วก็ดึงส่วนนี้ ดึงตัวนี้ ตัวนี้ก็กดไว้ ใช้สำหรับต่อหรือสืบ สืบก็ได้นะคะ ต่อ ต่อไหมต่อด้าย ไว้ถ้าสืบก็ได้นะคะ จะอยู่ดีนะคะ มันจะอยู่ดี จะมัดแน่นเลย แน่นติ๊บเลย บ่ควรจะต่อเงียนยาวนะคะ เงียนตัวนี้บ่ควรจะให้ยาวเนาะ ถ้าเป็นสืบ ถ้าเป็นสืบ <coughs> ถ้าไปใส่ในการสืบก็จะมันเฮ็ดให้เงียนนี่ไป ไป พันกันกับเส้นข้างๆกันนะคะ หรือว่า มันจะไปเกี่ยวกับ เส้นอื่น ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะคะ เส้นนี้ ทับใส่ข้างบนนะคะ เกี่ยวไปจั่งซี้ เกี่ยวไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ทับขึ้นมานี่ ทับเส้นที่เราจับอยู่นี่ขึ้นมานี่ ตรงวางกลาง วางกลางเงียนสองเงียนนี่นะคะ แล้วก็เราก็กดเงียนตัวนี้ ลงมานี่นะคะ แล้วก็ดึง ก็จะมัดอยู่แน่นๆ อืม จ้าพี่น้อง สรรหามาฝากนำมาฝากพี่น้องนะคะ ค่ะเป็นประโยชน์เนาะ สำหรับมือใหม่เนาะ สำหรับมือใหม่นะคะ มือเก่าเพิ่นเป็นแล้วล่ะน้อง แต่ เออ มือเก่าเพิ่นเป็นแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> มือเก่าเพิ่นเป็นแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังอยากค่าผู้สงสัยเนาะ ค่าผู้สงสัยนะคะ จำนี่ล่ะจ้า วิธีมัดเงี่ยนปลาดุกนะคะ เงี่ยนหนวดปลาดุก หักหนวดปลาดุก กะเอิ้นนะคะ อันนี้วิธีวิธี สืบแบบโบราณนะคะสืบแบบโบราณ วิธีฝันวิธีหัน นี่ แบบนี้นะคะ ทบไหมเข้าไป ข้างบนเหมือนกัน แตะน้ำนิดนึงแตะข้าวเหนียวนิดนึงนะคะ หักเลยนะคะ หักส่วนนี้ ส่วนนี้ส่วนนี้ เส้นไหมที่ทั้งเทิงหรือว่าด้ายที่ตัวอยู่ทั้งเทิงหักมาใส่ตัวนี้นะคะ วิธีนี้ต้องหันให้เป็นนะคะหันให้แน่นๆแล้วมันจังค่อยสิอยู่เป็นวิธีสืบไหมแบบโบราณนะคะพี่น้องแล้วก็หัน หันหัน หันนะคะหันแบบนี้ ค่อยๆหันมือนี้ก็หันเข่านะคะ มือนี้ก็หันหันเข่ามือนี้ก็หันเหมือนกัน หันหันให้มันพร้อมๆกันให้มันสมดุลนะคะ มันจะได้ วิธีนี้เหมาะ แก่การสืบไหมที่มีมีแขวฟืมที่ทีๆนะคะมันจะเป็นเส้นเดียวกันบ่มีเงียนเลยนะคะ ไม่มีเงื่อนเลย มันจะเอาออกง่ายนะคะเวลาเอากกออก มันจะออกง่ายค่ะเป็นวิธีโบราณ ค่ะ เป็นวิธีโบราณ วิธีนี้ถ้าบ่แม่นถ้าบ่เป็นอีหลีนี่บ่ควรเฮ็ดนะคะเพราะว่า มันจะเสี่ยงเวลาเอากกหูกออกมันจะ มันจะออกอ่ะพี่น้องมันจะคลายตัวมันจะคลายตัวถ้าถ้าเฮาบ่หันให้มันสมดุลกันอีหลีนะคะมันสิคลายตัวมันก็สิเฮ็ดให้หูกเฮาเฮ็ดยากนะคะ ถ้ามันหลุดแล้วมันก็สิยากเฮาก็สิได้เฮ็ดใหม่ค่ะ จะยุ่งพร้อม นี่ก็อีกวิธีหนึ่งนะคะวิธีต่อไหมต่อไหมต่อด้ายเนาะ เอามาเส้นนี้คือกัน เส้นนี้ไปทับ ทับ กวมเลยนะคะ เป็น คือรวบ เอาไหมเอาไหม วิธีนี้นี่รวบเลยก็ได้นะ จับรวบใส่กันเลยนะคะ แต่ว่าวิธีนี้สิปมปมใหญ่ ปมใหญ่แล้วก็ อาจสิ บ่แน่นดีคือวิธี วัดปลาดุกปลาดุกนะคะ อ๋อ นี่ มันสิเอาแทนเป็นคือเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อืมคือรวบใส่ทั้งสองเงียนเลยนะคะ อืม แต่ว่าทั้งสามทั้งสามวิธีทุกวิธีนี่คือคือต่อให้มันแน่นๆดีๆดีๆนะคะ บ่ควรจะต่อเงียนยาวจนเกินไป ตัดออกเลยจ้ะ อืม ค่ะเลือกใส่ตาม ตามสะดวกเลยนะคะเบิ่งอีกรอบนึง วิธีนี้วิธีวิธีนี้นี่บ่จำเป็นต้องจับเงียนมันแยกออกจากกันก็ได้นะคะรวบเลยนี่ รวบเลยก็ได้ จับกดลงทั้งสองเงียน แต่ว่าวิธีนี้ต้องเช็คดีๆนะคะว่ามันแน่นไหม ก่อนจะปล่อย